มีอะไร แม่ทำอะไรอะ
แม่ผัดมาม่าให้น้องมึงอยู่
ใช่แล้ว ไม่ได้ถามค่ะ ชะ แม่ หนูจะไปร้านป้าป้อมนะ ฝากซื้ออะไรไหม
ไม่ไม่ แม่ไม่ฝากอะไร ไปเลย
พี่นา หนูฝากซื้อขนมด้วย ไม่รับฝากค่ะ เบลอ แม่ งั้นหนูไปก่อนนะ
เออเออ
ค่ะ
เอ๊ะ แม่ลืมฝากพี่นาซื้อแชมพูสระผมอะ
แล้วแม่จะทำไงอะ
เดี๋ยวพี่นากลับมาเดี๋ยวแม่ใช้มันไปซื้ออีกรอบ
ดีเลยแม่ ใช้พี่นาเยอะๆ แม่ หนูกลับมาจากร้านป้าป้อมแล้วค่ะ ซื้อของมาเต็มเลย
เออ นา ไปร้านป้าป้อมอีกรอบให้แม่หน่อย
หนูเพิ่งกลับมาเองนะแม่
แล้วเย็นนี้แม่จะเอาแชมพูที่ไหนสระผม
งั้นแม่ก็ให้ไอ้ตู่ไปสิ หนูไม่ไป หนูไม่รู้ว่าอันไหน มึงก็เอาตัวอย่างไปด้วยสิ ไม่ แม่ หนูไม่อยากไปอะ
โอเคลูก มึงก็แค่ไปแป๊บเดียวเองอีนา
เออ แชมพูอย่างเดียวนะ
เออ อย่างเดียว น้องตู่มากินข้าวลูก
ค่ะ สมน้ำหน้าเบลอ เสือก